อร่อยมากทีรามิสุที่ไม่มีนมไม่มีเนยไม่มีไข่ แต่อร่อยมากคุณผู้ชม
เธอเหลือให้ฉันบ้างนะเธอ
อร่อยมาก ไม่มีเหลือให้เพื่อนกินแล้วจ้ะ
เธอก็รู้ว่าฉันกินนมไม่ได้เนยไม่ได้กินอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
ชอบมากเลย นี่ฝึกหลานกินเหมือนแบบไก่ทอดเกาหลีแต่ว่าไม่ใช่เนื้อไก่เนื้อหมู
ใช่
แต่ว่าอร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยมาก
อุ้ยอันนี้อร่อยมากอ่ะ
คุณ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพบกับพวกเราผู้หญิงยกกำลังแจ๋ว
ค่ะสวัสดีค่ะ ผู้หญิงยกกำลังแจ๋ว
นี่แต่จริงๆแล้วอ่ะช่วงนี้นะบูมจะบอกให้ว่าบูมเนี่ยเห็นว่าเขาแบบเป็นเทรนด์คุณ
ทำไมอ่ะ
ยังไง
ร้านที่แบบว่ามันเปิดในสวนบรรยากาศที่แบบร่มรื่นร่มรื่นนี่เธอชิมอันนี้ก่อนพี่ปอชิมอันนี้คำหนึ่ง
ยายก็อยากลองนะเพราะว่าท้องร่องสวนแถวบ้านเยอะมากเลยอ่ะ
ให้ชิมคำหนึ่ง คือจะบอกว่ากำลังแบบฮิตมากแล้วก็คือบูมเชื่อว่าหลายคนชอบเพราะว่าได้นั่งทานข้าวแล้วก็ชิลไปกับธรรมชาติด้วย
อ่าฮะ เอาอย่างนี้เดี๋ยวพาไป
กลัวเขา
เดี๋ยวพาไปร้านในสวน
ร้านแรกได้ไหม ขอเป็นแบบสวนผักสวนผลไม้ทุกสวนเลย
อันนี้ ได้เลยเป็นสวนผลไม้ไปกันนะคะร้านนี้ค่ะต้มส้มปลาดอกไม้กะปิหล่นคั่วแตงโมปลาแห้งที่นภาชอบนะแล้วก็ได้สูตรกลิ่นหอมดอกไม้สูตรกลิ่นดินกลิ่นธรรมชาติเข้าไปเลยอยู่นนทบุรีค่ะใกล้บ้านย่า
จ้า
Bangkrang Eco Club ค่ะ
อยากไปเลย
เห็นว่าคนที่มาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นกลุ่มคนที่ต้องการความเงียบความสงบมานั่งทานกับข้าวของฝีมือของคุณแม่นะคะ ซึ่งคุณแม่เนี่ยเป็นนักโภชนาการค่ะก็คือมาชิมดริปกาแฟเป็นกาแฟบาช่านะคะ จะต้องมาลองชิมดูว่าเวลานั่งดิ่งๆกับธรรมชาติแล้วได้ชิมกาแฟอร่อยๆนะคะ ใจบางๆเบาๆเนี่ยเป็นอย่างไร
ร้านนี้นะคะเปิดมาปีกว่าแล้วนะคะด้วยแนวคิดนะคะที่อยากให้ครอบครัวเนี่ยนะคะหรือว่าคนเมืองที่ทำงานหนักนะคะได้มีโอกาสพักใจในธรรมชาติสัมผัสกับวิถีชีวิตแบบเรียบง่ายพื้นที่เนี่ยประมาณ6ไร่ค่ะตัวบ้านพื้นที่โดยรอบเนี่ยออกแบบเป็น
นี่ไง
Eco House ใช้วัสดุธรรมชาตินะคะที่นี่มีกิจกรรมน่าสนใจเยอะแยะมากมายเมื่อกี้เห็นสักครู่ก็คือบำบัดด้วยเสียงก็คือเป็นครูโบเนี่ยมาช่วยนะคะแล้วก็ยังมีการต่อจิ๊กซอว์ฝึกสมาธินะคะแล้วก็มีการส่องนกด้วยมีเมนูอาหารแนะนำสลัดผักนะคะเป็นผักสดจากสวนกะปิหล่นคั่วนะคะเสิร์ฟพร้อมกับผักพื้นบ้านต้มส้มปลาน้ำดอกไม้รสเปรี้ยวหวานอ่อนๆแบบโบราณแตงโมปลาแห้งเมนูแบบไทยๆโบราณหาทานยากข้าวเหนียวมะม่วงและวัตถุดิบเนี่ยเขาจะใช้ตามฤดูกาลนะคะเน้นเครื่องดื่มแนวคราฟต์อีกต่างหากด้วยค่ะก็จะเป็นพวกกาแฟดริปมณีพฤกษ์นะคะกลิ่นก็จะมีความหอมเฉพาะตัวกาแฟดริปสิงคโปร์บาช่านะคะเป็นกาแฟดังจากต่างประเทศที่มีกลิ่นหอมละมุนนะคะแล้วก็มีโกโก้จากสุราษฎร์แล้วก็กระบี่ด้วยมีกลิ่นคล้ายกับดอกไม้
ใช่ ต้องไปแล้ว
ร้านอยู่บางกรวยไซน้อยนะคะที่ Bangkrang นนทบุรีนั่นเองค่ะ
ขออนุญาตพาไปสมุทรปราการเลยได้ไหมคะ
ไปเถอะไปเถอะ เวียนหัวมากแล้วตอนนี้
อันนี้เป็นสวนสไตล์อังกฤษ เป็น like British style
เอายา
จ้ะ
ยาชื่อว่า Agalin Garden Room ค่ะ
คือร้านเนี้ยเราทำภายในบ้าน การจัดสวนมีบ่อน้ำอยู่กลางร้าน แล้วก็ที่เหลือรอบๆ ก็จะเป็น สวนเป็นต้นไม้ใหญ่ โดยประมาณแล้วประมาณ 2 ไร่ รวมกับเนื้อที่บ้านด้วยนะคะ เราก็จะจำลองสะพานโมเน่ตรงสีฟ้าตรงนู้นนะคะ แล้วก็จะมีแบบเป็นศาลาขาวที่แบบว่าให้ลูกค้าได้มานั่งผ่อนคลายคลายเครียด
อย่างที่บอกว่าเป็นสไตล์สวน เพราะชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วว่า Agalin Garden Room นั่นเองนะคะ
โอ้โห
อยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการ
อันนี้คือต้นไม้เยอะ
เป็นร้านอาหารในบ้านที่เนรมิตให้บ้านกลายเป็นสวนสไตล์อังกฤษค่ะ
ตายแล้ว
มีบ่อน้ำสีฟ้ากลางร้านนะคะ มีต้นไม้ใหญ่และต้นไม้นานาพันธุ์เต็มไปหมดเลยจ้ะแม่จ๋า
ดีมาก โอ้
ที่ร้านนี้นะคะ มีมุมให้ถ่ายรูปแล้วก็ดื่มด่ำกับบรรยากาศธรรมชาติ
แล้วอย่างนี้คือเย็นสบาย
เยอะเนื้อที่ทั้งหมดคือ 2 ไร่นะแม่นะตกแต่งของร้านเนี่ยนะคะ จะเป็นของสะสมหายาก ส่วนเมนูอาหารพรีเมียมมาก ๆ อย่างเมนูแรกคือข้าวผัดกระปิค่ะ
จ้ะ
เสิร์ฟมาพร้อมกับซี่โครงหมูหวาน อย่างอันนี้แกงหมูยี่หร่าแกงมัสมั่นเนื้อน่องลาย หรืออันนี้คือส้มตำทอดนะคะ เอาเส้นมะละกอไปทอดนะ นอกจากนั้นยังมียำผลไม้ มีแคนตาลูปสตรอเบอรี่แอปเปิลแก้วมังกรนะคะ
เออ
ในน้ำยำ3รส แล้วก็โรยด้วยอัลมอนด์แบบนี้ไปอีกนะแม่นะ
โอ้โหน่ากินจังเลยอ่ะ
น่ากิน
ถูกต้องในส่วนของของหวานแนะนำเป็นโยเกิร์ตผลไม้ มีแอปเปิลฟูจิทอดกรอบ ไอศครีมนะคะ เครื่องดื่มก็คือนินมรกตคืออะไรคือน้ำอัญชันเลมอนโซดาค่ะ นี่เลย
อยากกินอ่ะ
อุ้ย
มีอันนี้ชาผลไม้
อันนี้ชาผลไม้คือใส่ผลไม้แน่นๆผลไม้แน่นมาก
คือดูยังไงก็คือต้องเป็นชาผลไม้ล่ะเนาะแม่เนาะ มีแล้วก็มีสตรอเบอรี่โยเกิร์ตสมูทตี้อันนี้ด้วยสวยมากๆ
เดซี่
ร้านน่ะจะหยุดวันจันทร์นะคะ เวลาเปิดคือ 11 โมงจนถึง 2 ทุ่ม อยู่สุขุมวิท 109 นะคะ
โอ้ไม่ไข่
สันติคามซอย 12 จังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ย่าไปกินชาบูในสวนกันครับ
ชานเมืองหน่อย โอ้โหอยากกินชาบูในสวนหน้าร้อนคือมันดีมากเอาต้องบอกว่าเลยที่ไหนที่มีสวนที่เราพาไปวันนี้บางทีเนี่ยอากาศเย็นเพราะว่ามันต้นไม้มันเยอะ
ใช่
อันนี้ก็ดีมากเลยค่ะชื่อร้านบ้านสวนอบอวลรักเอ้ยเป็นชาบูอย่างที่หลานอยากกินเลยกินมีเก๋ๆก็คือลูกค้าเดินเก็บผักจ้ะเดินเก็บผักมาทำแต่อยู่ที่นครนายกนะคะ
ของร้านเราจะเป็นร้านชาบูที่ปลูกผักเอาไว้ให้ลูกค้าเก็บเอง เราก็จะปลูกผักตามฤดูกาลแต่หลักๆที่จะมีก็จะเป็นพวกจิงจูฉ่ายวอเตอร์เกสผักบุ้งตำลึงหวาน แล้วก็จะมีเป็ดน้องเป็ดกับน้องไก่ก็คือเราเลี้ยงเอาไว้เพื่อที่จะนำไข่มาใช้ในร้าน ปกติจะมีประมาณ 18 น้ำซุป แต่จะทุกเดือนจะมีซุปพิเศษเดือนละ1ครั้ง
บ้านสวนอบอวลรักอยู่ที่บ้านนานครนายกนะคะเป็นอีกหนึ่งสาขาของร้านชาบูในสวนเขาจะมีกิมมิคเก๋ๆด้วยการเดินเก็บผักจากสวนสาขาแรกเริ่มต้นเขาอยู่ที่ประชาอุทิศเมื่อประมาณ8ปีที่แล้วที่นี่เนี่ยเป็นทั้งคาเฟ่ร้านชาบูและเป็นที่พักและช่วงนี้เนี่ยจะปลูกเป็นดอกปอเทืองชาบูที่ร้านจะมีซุปแบบ homemade มีให้เลือกถึง18น้ำซุปนะซุปต้มยำน้ำข้นซุปโหระพาพริกขี้หนู ซุปสี่เซียนหรือซุปปลาย่างญี่ปุ่นนะคะ ส่วนเซตของสดก็จะมีเซตหมูรวม เนื้อรวมพรีเมียม ทะเลรวม เขาจะเสิร์ฟมาพร้อมกับผักสดๆ จากสวนเลยที่บอกเราไปเก็บเองได้นี่นะตำลึงก็มีนะ watercress จิงชูฉ่ายนะคะ ที่เด็ดเลยก็คือน้ำจิ้มเขาจะมี 3 แบบ มีทั้งน้ำจิ้มสุกี้ซีฟู้ดและน้ำจิ้มเนื้อ ยังมีเมนูอื่นๆด้วยทั้งตำไหลบัว3ก๊ก ก็มีทั้งกุ้งสดกุ้งลวกและกุ้งชุบแป้งทอดรวมกันเป็น3ก๊กนะคะ ผักรวมชุบแป้งทอด หรือเมนูฝั่งคาเฟ่ก็มีเหมือนกัน เช่น ชาดำเย็นมะยงชิดปั่น แล้วก็ชาเพชรรา คืออะไรก็คือลิ้นจี่พีชเจียวกุหลานเขารวมกันไป ไอศครีม homemade นะคะ หน้าร้อนแบบนี้เราต้องกินไอศครีมมะยงชิด ชาไทยและก็มะม่วง ร้านอยู่ที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกค่ะ แนะนำปักหมุดตามชื่อร้านไปเลยนะจ๊ะ บ้านสวนอบอวลรักเปิดทุกวัน 10 โมงถึง 4 ทุ่มจ้ะ
ไปอีกหนึ่งคาเฟ่ยังคงอยู่ในสวนค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นแบบสวนแบบกล้วย ดงกล้วยเป็นคาเฟ่ที่เปิดในสวนกล้วยนั่นเองนะคะเบนนาน่าหรือว่า
ค่ะ
Banana Cafe
เอ้ย
ไปเลยค่ะ
ที่ต้องการให้ลูกค้าเดินเข้ามาชมบรรยากาศกล้วยก่อน แล้วก็นั่นแหละค่อยๆซึมซับเข้ามาเดินเข้ามาแล้วเขาไปเห็นบึงบัวแบบเดินผ่านป่ามาแล้วก็มาเจอบัวอะไรเงี้ยนั่นแหละดั้งเดิมมันเป็นแบบนี้อยู่แล้วธรรมชาติที่ไม่ต้องไปสรรหาไกลๆอ่ะคือมันอยู่ใกล้ตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่หลักๆก็คือได้ มาดูบรรยากาศกับได้ชิมกล้วยอร่อยๆในกอกล้วยไม่ได้ปลูกใหม่นะมันเป็นกล้วยที่มันอยู่กับเรามาตั้งแต่เด็ก
นี่เวลาเข้าไปเบนนานะคาเฟ่
เก๋อะ
คือต้องฝ่าดงกล้วยอย่างนี้จริงๆ
จริง
แล้วเขาบอกว่าดงกล้วยเนี่ยไม่ได้แบบปลูกใหม่อะไรนะ เป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วแต่เดิมเป็นอย่างเงี้ย
อุ้ยนี่นางตานีหรือไงคะ
อันนี้ใช่นาง แต่เป็นนางแต่ปลายหวีเหี่ยวนะ
ปลายหวีเหี่ยวด้วยเหลือหวีเดียวพอเหอะ
คนเนี้ย ใช่ เดี๋ยวเขาจะหิ้วหวีเข้าไปข้างใน
หน้าเขาใส มาก ว้าว
แม่ บึงบัว
วัวเขาแน่นมากอะ
แล้วบัวสวยมาก
จริงงามมากอ่ะ
จริงๆค่ะ เป็นคาเฟ่ที่อยู่ในสวนกล้วยจริงๆ อย่างที่เห็นคือเวลาไปมันต้องผ่านดงกล้วยเนาะ แต่พอเข้าไปปุ๊บแม่จะเจอธรรมชาติแบบที่แท้ทรู
ใช่
แล้วเสิร์ฟมาด้านหน้า เป็นกล้วย เมื่อกี้เขาเครือเนี้ย หวีเนี้ยเขาตัดมาเองนะ
เขาเก็บมาเอง
เขาตัดมาเอง
<laughs> เขาเก็บมาเลย
ใช่คุณแม่เราก็จะ ชิมแบบว่ากาแฟอะไรบรรยากาศคือบึงบัวสวยๆกว้างๆอะค่ะ
กินกล้วยไปด้วย
บอกเลยว่าเข้ามาหายเหนื่อยแน่นอน เครื่องดื่มและขนมของเขานะก็จะมีแบบลาเต้คาปูชิโน่ มัทฉะชาไทย มีสตรอเบอรี่โซดานะคะ รวมถึงเมนูของหวานขนมของเขาก็จะเป็นครัฟเฟิลผักขมอย่างเงี้ย
เก๋
ครัฟเฟิลแฮมชีสอย่างเงี้ย แล้วก็ครัฟเฟิล original แต่ที่ขาดไม่ได้เลยคือ
คือ
กล้วยน้ำว้ามีเสิร์ฟให้กินแบบเนี้ยฟรีทุกโต๊ะ
นี่ กล้วยสวนแบบนี้เลยนะจะ
ถูกต้อง
ไม่แล้วกล้วยคือสวยมาก
อร่อย
กินไปเลยเธอจะกินกี่หวีกี่เครือกินให้หมดอยู่เฉลิมพระเกียรติซอย
เออ
12 แยก 2 เขตประเวศ เปิด 9 โมงจนถึง 4 โมงเย็นเปิดทุกวันด้วยนะจ๊ะ
นี่ร้านนี้เหมาะกับย่ามากเลยนะคะย่าขาบูนจะพาไปกินหมากย่า
โอ้ย
หน้าเธอเงาเหมือนอยากจะแบบกินหมากแล้วอะ
ที่นี่นะเขาจะมีสารพัดกาแฟแล้วก็ขนมคือจะได้กินของอร่อยท่ามกลางสวนหมากจริงๆร้านนี้ร้านฌาณ
เหรอ
หมาก Coffee and Farm ค่ะ
ร้านกาแฟเล็กๆนะครับอยู่กลางสวนหมากครับผมมีเครื่องดื่มแล้วก็มีขนมไทยครับมีความเป็นไทยแล้วก็มีความเป็นยุคสมัยปัจจุบันนะครับควบคู่กันอยู่แล้วก็ไม่ทิ้งวิถีของชาวสวนนะครับใครที่มองหาคาเฟ่ที่มีความ unique ครับแล้วก็มีความอบอุ่นมีความเป็นธรรมชาติครับแบบ 100% เลยครับแนะนำมาที่นี่นะครับ
เป็นคาเฟ่ที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นนะคะเปิดมาแล้วประมาณ 1 ปี
อุ๊ยเขาจัดเป็นระเบียบ
เป็นสวนหมาก 8 ไร่นะคะ ที่ล้อมรอบด้วยต้นไม้และธรรมชาติที่ร่มรื่นมาก ชื่อร้านคือชานหมากค่ะ คือเป็นการรวมคำว่าชานที่สื่อถึงความแบบสงบสติสมาธิใดๆเข้า
ชาญเข้า
เข้า
ฌานอะไรอย่างงี้
ชาญ
ฌาน
และคำว่าหมากที่มาจากสวนหมากจริงๆของครอบครัวนะคะ กาแฟที่นี่นะคะ สกัดช็อตแบบใช้มือค่ะ เพิ่มกลิ่นหอมเฉพาะตัวคือเป็นเหมือนแบบว่า
อ่า
manual ไง
อ่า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 
แล้วก็ทางร้านแนะนำกาแฟมะพร้าวนะคะทำจากมะพร้าวจากสวนเลย แล้วก็ใส่เนื้อมะพร้าวสดลงไปด้วยนะคะ
อร่อย
แล้วก็มีกาแฟน้ำตาลสดใช้น้ำตาลสดแท้ แล้วก็มีขนมไทย homemade นะคะ ขนมไทยทุกชิ้นเนี่ยทำเองสดใหม่หอมกะทินะคะ
อุ้ย
มีทั้งฟักทองขนมกล้วย
อุ้ยอยากกินเดี๋ยวนี้
ขนมเปียกปูนขนมตาล
ขนมตาล
ขนมชั้น ตะโก้ผกากรองนะคะ ใส่ไส้ประยุกต์
อุ๊ยอยากไปร้านนี้เลย
ราคาเริ่มต้นชิ้นละเท่าไหร่คุณให้ทาย
15 บาท
10 บาทเท่านั้น ที่นี้เปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะคะ เวลา 9 โมงถึง 4 โมงครึ่ง อยู่บางตลาดสวนปาล์มตำบลปากน้ำ อำเภอบางคล้า ฉะเชิงเทรา
แต่น่าไปจริงๆเข้าใจทำสวนหมากนะติดไปกินกาแฟไม่ต้องกินหมากนี่แต่ตรงนี้ใครนี่ชอบพวกมังสวิรัติวีแกนเธอไก่ทอดเกาหลีมาเหลือแค่นี้เพราะว่าหลานเลสกับย่ากินไป
ใช
เธอฉันอยากกินหมี่
่
เส้นหมี่ไก่ฉีกคุณอร่อยมากไม่น่าเชื่อทั้งหมดนี้คือมังสวิรัติหรือสายวีแกนต้องมา
นี้ อุ้ย
รสชาติดีแซ่บทุกอย่างช่วงหน้า
แล้วจะบอกว่า อยู่ใกล้ออฟฟิศมาก
แล้วเมื่อกี้ที่บูมกินเค้กอะไรนั่นน่ะ
ทีรามิสุ
นั่นแหละพอแล้วนะที่เหลือของย่านะ